จะบอกกันหน่วยงานที่รับผิดชอบนะเราไม่ทำตามสัญญาด้วยทางที่จะเข้าออกอ่ะจะไม่ให้เดือดร้อนนะแล้วผลที่สุดก็ผิดตามสัญญาแล้วก็เข้าออกไม่ได้แล้วตอนที่จะลงมือขุดเนี่ยแล้วบอกว่าไม่ให้ทางเละ
ทางปตท.ทำทางเละ รถเราก็เข้าไปเอาผักพืชผลไม่ได้ทำให้เราเสียหาย แล้วเราร้องไปเขาก็เงียบเก่งก็มาเคลียร์ให้หน่อยนึงแต่ทางมันก็ลื่นเหมือนเดิมอีกเข้าไม่ได้ก็ติดกันอีก
ทางเละเลยลำบากนะ ชาวบ้านเดือดร้อนด้วย
ถ้ารถเปล่านะเพราะว่า
ใช่
ผมบอกว่าถ้าทางเละผมไม่ให้เข้าทำตอนนี้เขาบอกไม่เละเขาบอกเข้าออกได้ตามปกติตอนนี้พืชผลทางการเกษตรเสียหายเนี่ยแล้วใครรับผิดชอบล่ะแล้วต้อง 4-5 พันต้นแล้วถ้าตอนนี้กำลังเดือดร้อนเพราะไม้ขนเข้าไปค้ำกล้วยก็ไม่ได้แล้วก็ผลการเกษตรอะไรก็แสนจะลำบากทุลักทุเลเลยแม้แต่เดินก็ยังโอ้โหจะติด